คุณรู้ไหมครับว่าชีวิตของพวกผมวันวันหนึ่งอ่ะมันต้องเจอกับอะไรบ้าง มันจะตื่นเต้นสักแค่ไหนกัน โอ้โห นั่นไง เบียดฟุตบาทอีกแล้ว โค้งนี้ไม่เคยพ้นเลย ใช่ครับ พวกผมอะคือยางรถยนต์ ชีวิตของพวกผมมันคือการเดินทาง ไปในเส้นทางเดิมๆบ้าง หรือบางครั้งก็ไปในเส้นทางใหม่ๆ
จุดหมายของท่านอยู่ข้างหน้า
ไหนแล้วเนี่ย หลวงพ่อช่วยหนูด้วย
โอ้โหใหม่มาก หรือบางครั้งก็มีเพื่อนครับ เป็นไอโบ โอ้โห นั่นไง ไอโบ เปียกหมดแล้ว โอ้ย โดนปูตามบ้าง หรือในบางครั้งก็ หรือว่าในเรื่องฉุกเฉินเนี่ย เราก็ทำหน้าที่ได้ดีมาโดยตลอด
อื้อหือขับอะไรเนี่ย อู้ ถ้าไม่ได้หลวงพี่นะ ผมไม่รอดแล้วนะครับ
เจริญพร
แม้บางครั้งก็ไม่เคยได้เครดิต แต่ถ้าอยากให้เล่ากลับไปถึงที่มาจริงๆของพวกเราแล้วก็ เอ่อ อันนั้นมันก็ไกลไปหน่อยครับ ผมจะขอเริ่มที่นี่เลยแล้วกันครับ ที่โรงงาน Bridgestone ที่โรงงานแห่งนี้ยางทุกเส้นผ่านเทคโนโลยีขั้นสูง เอกสิทธิ์เฉพาะของ Bridgestone ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี ก็นั่นแหละครับ และก่อนที่เราจะถึงล้อของทุกคนน่ะ เราเองก็ต้องผ่านโค้ง ผ่านน้ำ กับพี่เบล ที่สนามทดสอบของ Bridgestone แห่งนี้ ทั้งเปียกทั้งโค้ง โค้งเบรกโค้งเบรกอีกเข้าโค้งโอ้โหเปียกด้วย โค้งเบรกโค้งเบรกเปียกโค้งโค้งแล้วเบรกอีกเบรกเบรกโค้งเบรกเบรก เราโดนมาหมดแล้ว
เยี่ยม
เพื่อให้มั่นใจว่าเราจะถึงล้อของทุกคนได้อย่างมีคุณภาพ แต่ก็อย่าลืมเฮียเม้ง ที่คอยแนะนำเราให้มันเหมาะกับทุกการขับขี่ทุกการใช้งาน เพื่อให้ทุกคนขับเคลื่อนไปข้างหน้า ได้อย่างปลอดภัย แล้วก็มันให้สุดลุยให้สุด ในทุกสถานการณ์ในทุกพื้นผิวทั้งดินทั้งโคลนน้ำน้ำท่วมเอ่ออันเอ่ออันนี้ก็ไม่ไหว ไม่ว่ารถคุณจะแรงแค่ไหนหรือจะแพงแค่ไหนก็ตาม สิ่งที่สัมผัสพื้นถนนก็มีแค่ยางสี่เส้นเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าวันหนึ่งมันถึงเวลาของพวกเรา เราก็อยากให้ เราก็อยาก พวกเรา พวกเราก็อยากให้ทุกคนยังใช้ประโยชน์จากพวกเราได้อยู่ ไปเป็นพื้นสนามให้พี่ๆได้เต้นกัน หรือจะไปเป็นทางโค้ง ให้พ่อหนุ่มนักซิ่ง พวกเราและทีมงานทุกคนจะไม่หยุดพัฒนา เพื่อให้ทุกการขับขี่ ทุกการเดินทาง ทำได้อย่างคุ้มค่าและปลอดภัยที่สุด ให้ยางเป็นเพื่อนร่วมทาง Bridgestone เพื่อนแท้ที่พร้อมดูแลเพื่อนทุกเส้นทาง ให้ทุกการเดินทางคุ้มค่าและปลอดภัยที่สุด โปรโมชั่นรับหน้าฝนตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้น ติดตามโปรโมชั่นได้ที่ศูนย์บริการที่ร่วมรายการทั่วประเทศ